ท่านเข้าใจไหมครับ ผมยังเชื่อทฤษฎีที่ว่าอาจมีบางอย่างที่ผมยังต้องเรียนรู้ ผมไม่มั่นใจว่าผมควรได้รับทางแก้ปัญหาหรือเปล่า ผมอาจควรมีปัญหาก็ได้ นี่อาจเป็นหนึ่งในบรรดาสิ่งทดสอบที่ความคิดของผมพยายามบอกอยู่ตลอดเวลา ผมก็เลยหวั่นๆว่าปัญหานี้มันอาจจะไม่ได้รับการแก้ไข ว่าเนี่ยคือหนึ่งในสารพัดสิ่งที่ท่านกำลังจะเตรียมตรึงผมอยู่ตรงนี้ บางทีนี่อาจเป็นเวลาที่ดีที่เราจะได้ตรวจสอบอีกรอบว่าฉันมีปฏิสัมพันธ์กับเธออย่างไร เพราะเธอคิดว่าปัญหาอยู่ที่ความปรารถนาของฉัน แต่ฉันจะบอกเธอเดี๋ยวนี้ว่าปัญหาอยู่ที่ความปรารถนาของเธอเอง ฉันปรารถนาให้เธอได้รับสิ่งที่เธอปรารถนาให้ตัวเอง ไม่มากหรือน้อยกว่านั้น ฉันไม่ได้คอยตัดสินคำขอทีละข้อว่าอันไหนควรอนุญาต กฎของฉันคือกฎแห่งเหตุปัจจัย ไม่ใช่กฎเราค่อยมาดูกัน ไม่มีอะไรที่เธอมีไม่ได้เมื่อเธอเลือก ฉันให้เธอก่อนที่เธอจะร้องขอเสียอีก เชื่อไหม ไม่เชื่อครับ ผมขอโทษที่ต้องตอบอย่างนั้น ผมเห็นคำอธิษฐานมากมายที่ไม่ได้รับคำตอบ ไม่ต้องขอโทษหรอก แค่อยู่กับความจริงก็พอ ความจริงของประสบการณ์เธอ ฉันเข้าใจและให้ค่า ไม่เป็นไร ดีครับ เพราะผมไม่เชื่อว่า ไม่ว่าจะขออะไรผมก็จะได้รับตามนั้น ชีวิตผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย ความจริงผมแทบไม่ได้อะไรตามที่อธิษฐานเลยด้วยซ้ำ ครั้งที่ผมได้รับคำตอบ ผมก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีชิบหาย เลือกใช้คำได้น่าสนใจ ที่จริงดูเหมือนเธอจะมีทางเลือกในชีวิตอยู่ เธอสามารถโชคดีชิบหาย หรือโชควิเศษก็ได้ ฉันอยากให้เธอโชคดีอย่างวิเศษมากกว่า แต่แน่นอน ฉันไม่เข้าไปยุ่งกับการตัดสินใจของเธอหรอก ฉันขอบอกเธอว่า เธอจะได้รับสิ่งที่เธอสร้างขึ้นมาเสมอ และเธอก็กำลังสร้างอยู่ทุกขณะ ฉันไม่ตัดสินสิ่งที่เธอสร้างขึ้นมา แต่แค่เสริมพลังให้เธอสร้างมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเธอไม่ชอบสิ่งที่ตัวเองเพิ่งสร้างขึ้น จงเลือกใหม่ งานของฉันในฐานะพระเจ้าคือ ให้โอกาสนั้นแก่เธอเสมอ ตอนนี้เธอบอกฉันว่า เธอแทบไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการ แต่ฉันบอกว่าเธอจะได้รับสิ่งที่เธอทำให้เกิดขึ้นเสมอ ชีวิตเธอคือผลของความคิดที่เธอมีต่อมัน รวมทั้งความคิดชัดแจ้งซึ่งมีพลังสร้างสรรค์ที่ว่า เธอแทบไม่ได้รับสิ่งที่ตนเลือก ตอนนี้เธอมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อจากสถานการณ์ตกงาน แต่ความจริงคือเธอไม่ได้เลือกงานนั้นแล้ว เธอเลือกตื่นขึ้นยามเช้าด้วยใจจดจ่อ ทว่าตื่นอย่างหวาดกลัว เธอไม่มีความสุขกับงานอีกต่อไป เริ่มขุ่นเคือง เธอเคยกระทั่งฝันถึงการทำอย่างอื่น เธอคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีความหมายอย่างนั้นหรือ เธอเข้าใจพลังอำนาจของตัวเองผิดไปแล้ว ฉันขอบอกเธอว่า ชีวิตของเธอจะเป็นไปตามเจตนารมณ์ที่เธอมีต่อชีวิต แล้วตอนนี้ล่ะ เจตนารมณ์ของเธอคืออะไร เธอตั้งใจจะพิสูจน์ความคิดว่าชีวิตแทบไม่ให้อะไรตามที่เธอเลือกหรือเปล่า หรือเธอตั้งใจจะแสดงถึงตัวตนที่แท้จริงของเธอและฉัน ผมรู้สึกแย่จัง รู้สึกเหมือนถูกตำหนิและกระอักกระอ่วนเหลือเกิน แล้วมันช่วยอะไรเธอได้ไหม ทำไมถึงไม่แค่รับความจริงนั้นไว้เมื่อได้ยิน และเคลื่อนเข้าหามัน ไม่ต้องต่อว่าตัวเองหรอก แค่สังเกตว่าเธอได้เลือกอะไรไป และเลือกใหม่อีกครั้ง แต่ทำไมผมถึงพร้อมเลือกแบบลบๆตลอดเลย เสร็จแล้วก็กลับมาหวดก้นตัวเองอย่างที่ทำอย่างนั้นแหละ แล้วเธอจะคาดหวังอะไรได้ เธอถูกบอกมาตั้งแต่เล็กว่าเธอไม่ดี เธอยอมรับว่าตัวเองเกิดมาพร้อมบาป ความรู้สึกผิดคือการตอบสนองที่เกิดจากการเรียนรู้ในภายหลัง เธอถูกสอนให้รู้สึกผิดเกี่ยวกับตัวเองก่อนจะทำอะไรเป็นซะอีก เธอถูกสอนให้รู้สึกละอายที่เกิดมาไม่สมบูรณ์แบบ เธอบอกว่าเธอมาเกิดบนโลกอย่างไม่สมบูรณ์ นี่คือสิ่งที่นักการศาสนาของเธอให้ชื่อว่าบาปแรก หรือบาปกำเนิด มันคือบาปแรก แต่ไม่ใช่ของเธอ มันคือบาปที่ถูกยัดใส่ตัวเธอจากโลกที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพระเจ้าเลย แต่คิดว่าพระเจ้าอาจหรือสามารถสร้างสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบขึ้นได้ บางศาสนาของพวกเธอได้สร้างระบบความเชื่อทั้งหมดขึ้นจากความเห็นผิดนี้ ซึ่งตรงตามตัวอักษรเลยคือเป็นความเข้าใจผิด misconception เพราะไม่ว่าสิ่งใดที่ฉันให้กำเนิด และทุกสิ่งที่ฉันให้ชีวิต ล้วนแต่สมบูรณ์แบบ ทั้งหมดคือภาพสะท้อนอันสมบูรณ์แบบของตัวความสมบูรณ์แบบเอง ซึ่งสร้างขึ้นเหมือนและตามอย่างฉัน แต่เพื่อหาความชอบธรรมให้กับมโนคติเรื่องพระเจ้าจอมลงทัณฑ์ ศาสนาของพวกเธอจึงต้องสร้างบางสิ่งให้ฉันรู้สึกโกรธ เพื่อว่ากระทั่งผู้มีชีวิตน่ายกย่อง ก็ยังต้องได้รับการช่วยให้รอด ถ้าไม่จำเป็นต้องได้รับการช่วยให้รอดจากตัวเองแล้ว พวกเขาก็ต้องได้รับการช่วยให้พ้นจากความไม่สมบูรณ์ที่ฝังอยู่ในตัวของพวกเขา ดังนั้น ศาสนาเหล่านี้กล่าวว่า เธอควรทำอะไรบางอย่างกับเรื่องทั้งหมดนี้ และทำอย่างเร็วด้วย ไม่อย่างนั้นเธอจะตกนรก ที่สุดแล้วสิ่งนี้ก็อาจไม่ช่วยให้พระเจ้าที่พิลึกเจ้าคิดเจ้าแค้นและจอมโกรธเกรี้ยวนี้สงบลง แต่กลับทำให้เกิดศาสนาต่างๆที่พิลึกเจ้าคิดเจ้าแค้นและจอมโกรธเกรี้ยวขึ้นมาแทน ดังนั้นศาสนาจึงทำให้ตัวเองคงอยู่ไปชั่วกาลนาน อำนาจจึงยังคงกระจุกอยู่ในมือของคนไม่กี่คน แทนที่จะถูกส่งผ่านไปยังคนหมู่มาก แน่นอน เธอจึงเฝ้าแต่เลือกความคิดที่ต่ำกว่า มโนคติที่ด้อยกว่า ความคิดเกี่ยวกับตัวเธอเอง และอำนาจในตัวเองที่จิ๊บจ้อยที่สุด ยิ่งไม่ต้องพูดถึงความคิดเกี่ยวกับฉัน และพลังอำนาจของฉัน เธอถูกสอนให้เป็นอย่างนั้น โอ้พระเจ้า ผมจะลบล้างคำสอนพวกนี้ออกไปได้ยังไง เป็นคำถามที่ดี และถามถูกคนแล้ว เธอลบล้างคำสอนพวกนั้นได้ด้วยการอ่านหนังสือเล่มนี้ จงอ่านรอบแล้วรอบเล่า จนกว่าจะเข้าใจทุกย่อหน้า กระทั่งคุ้นกับคำทุกคำ เมื่อใดที่เธอนำถ้อยคำนี้ไปพูดให้คนอื่นฟัง หรือระลึกถึงวลีต่างๆ ขึ้นได้ในห้วงยามอันมืดมิด เมื่อนั้นเธอจึงได้ลบล้างคำสอนนั้นแล้ว แต่ผมยังมีเรื่องราวที่จะถามอีกเยอะ และมีอีกหลายอย่างที่ผมอยากรู้ จริงๆ เธอก็เขียนรายการคำถามไว้แล้วนี่ เรากลับไปตรงนั้นกันดีไหมล่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในบทที่ 7 นะคะ ในคลิปถัดไปก็จะเป็นของบทที่ 8 นะคะ สามารถที่จะติดตามต่อเนื่องได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ